สวัสดีครับลุงตั้มมาอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงตั้มจะสอนเกี่ยวกับการ
ลงโปรแกรม capcut
เรามาดูกันนะครับไปที่ capcut เลยนะครับ capcut for pc นะ download for Windows นะ โหลดแป๊บนึงนะ จากนั้นกดติดตั้งก่อน มาแล้วนะครับ ติดตั้งนะ ติดตั้งลงเครื่องเราก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับกด start เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยกด confirm install อีกครั้งหนึ่งนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับกด restart แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่อันนี้คือหน้าตาของ capcut ที่เราจะใช้งานนะครับ